สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.3 นะครับ วิชากทของครูวิเชียรนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาคุยกันก่อนว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนของครูในช่วงโควิดนะครับ จะเป็น YouTube นะครับวิดีโอ YouTube นักเรียนสามารถเปิดได้ตั้งแต่ฉบับที่ 1 ถึงฉบับที่ 9 เลยนะครับเรามี 9 ฉบับนะครับ วันนี้อุปกรณ์ที่ใช้ในการ เรียนของเขาก็คือ 1 นะครับ หนังสือกท ทุกคนได้ไปแล้วนะครับ 2 สมุด 1 เล่มอย่างบาง นะครับ สมุดแล้วเขียนข้างบนหัวว่า กท นะครับ ชั้นม.3 นะครับเนี่ยเราใช้2อย่างเท่านี้ มาประกอบในการเรียน นะครับ เราจะเรียนแบบย่อๆกันนะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนั้น เราระบาดอยู่ตอนนี้นะครับเราต้องเรียนเนื่องจากว่าเนื้อหามันเยอะนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่3บท นะครับ บทที่1บทที่2บทที่3รวมทั้งหมด9ฉบับนะครับสำหรับวันนี้เราจะเริ่มเลยนะครับ ใครมีหนังสือเปิดหนังสือเลยนะครับนะสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ดูสิบทแรกของเรานะครับ ก็คือเรื่อง นะครับ เรื่องหลักการทำงานเพื่อการดำรงชีพ บทแรกของเรานะครับ นะให้เรียนศึกษาบทนี้นะครับ ตั้งแต่หน้า 3 หน้า 4 หน้า 5 ใบความรู้นะครับ 3 หน้า 4 หน้า 5 หน้า 6 จนถึงหน้า 8 นะครับ จนถึงหน้า 7 เท่าที่หน้า 7 นี้ นะครับ ศึกษาไปเรื่อยๆไปความรู้ไปเรื่อยๆนะครับนะ มาดูกันว่า มาศึกษาหน้า 6 นะครับ หน้า 6 หน้า 6 ดูดิเปิดหน้า 6 ดูแล้วครับ เรื่องเกี่ยวกับ คุณธรรมและจริยธรรมในการทำงาน เห็นไหมครับนะตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับแล้วเธอก็ศึกษาดูคำว่าครูธรรมหมายถึงอะไร สีเขียวนี่ ความหมายของคำว่าจริยธรรมหมายความว่าอย่างไร ศึกษาจากใบความรู้อันนี้ นี่อันนี้คือจริยธรรม อันนี้คือคุณธรรมเห็นไหมครับในการทำงานนะครับนะ หน้า 6นะครับ หน้า 6 นะ ศึกษาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เธอ ไปที่หน้า 7 หน้า 7 อันนี้ ไปดูหน้า7เห็นไหมครับเห็นไหมหน้า7เห็นไหม เห็นไหมครับหน้า7หน้า7เนี่ยจะมีข้อความอยู่ มีคำว่า ซื่อสัตย์ มีคำว่าขยันหมั่นเพียร มีคำว่า รับผิดชอบต่อหน้าที่มีคำว่ามีระเบียบวินัย เห็นไหม ดูให้ดีนะครับตรงคุณจะมีตัวสีแดงกับสีน้ำเงินด้วยนะ มีความสามัคคีเห็นไหม เห็นไหมครับความสามัคคี แล้วมีความประหยัดอดออม เห็นไหมครับ แล้วก็มีคำว่าสุภาพเคารพผู้อื่น เห็นไหม แล้วก็มีคำว่าตรงต่อเวลาเนี่ยตรงต่อเวลา เห็นไหมครับแล้วก็มีคำว่า ช่วยเหลือมีน้ำใจเนี่ย ใน8อันเนี่ยเห็นไหม นะครับ เห็นยัง ให้เธอ ต่อไปเป็นใบงานเลยแล้วครับนะครับให้เธอจำแนกคำว่าจำแนกคืออะไร จำแนกของคำเนี่ย จำแนกมันมี2คำใช่ไหมคำว่าคุณธรรมกับจริยธรรม เธอก็มาดูด้วยว่าใน1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ย มันจะมี ของครู ความซื่อสัตย์ จริยธรรมแล้ว นะครับนะ จำแนกแบ่งเป็น2ด้านนะครับ อ้าว ใบแรกเลยนะครับใบงานใบแรกเลยเปิดหนังสือสมุดใช้หน้ากลาง เหมือน A4 เลยเห็นไหม นะครับที่เคยทำกันอยู่นะครับ นะเหมือน A4 เลยเนื่องจากว่า ถ้าใช้ A4 หายแน่นอนถ้าเป็นสมุดนี่ยังโอกาสที่จะหายน้อยนะครับทั้งม.3 รับผิดชอบนะครับนะอันนี้ดูดิ บทที่1อันนี้ใบงานเริ่มใบงานแล้วนะ เริ่มใบงานแล้วนะครับ บทที่1ของเรานะครับ บทที่1เรื่อง หลักการทำงานเพื่อการดำรงชีพเห็นไหม นะครับใบงาน นะครับเป็นการจำแนก นะครับ เมื่อกี้ครูเปิดหน้าผิดไปโทษทีอันนี้ หลักบทที่1หลักการทำงานเพื่อการดำรงชีพใบงานของเรา ใบงานของเราคำสั่งก็คือสั่งให้เธอทำอะไร ให้นักเรียนจำแนก คำว่าเห็นไหม คำว่านะ คุณธรรม และคำว่าจริยธรรม
เอาแมสขึ้นสิ
ในการทำงานอันนี้ เห็นไหมครับ นะ ในการทำงานอันนี้นะครับนะ จำแนกคำว่าคุณธรรมและคำว่าจริยธรรมในการทำงาน เธอก็แบ่งครึ่งเลย หน้ากระดาษมีสองหน้าใช่ไหม แบ่งครึ่งเลย ครึ่งแรก เป็นคุณธรรม เห็นไหม ครึ่งแรกนี่เป็นคุณธรรมเห็นเปล่า ครึ่งที่สองเป็นจริยธรรม นะครับจริยธรรมเห็นไหม เห็นไหมจริยธรรมนะครับเธอแล้วเธอก็มาดูหนังสือประกอบเมื่อกี้นี้ ที่มี เนี่ยเห็นไหมมาประกอบกัน เห็นอย่างมาประกอบกันเนี่ยเธอก็ดูว่า คำไหนเป็นคำที่ใช้ว่าที่เรียกว่าจริยธรรม คำไหนที่เป็นคำที่ว่าคุณธรรม มาจำแนกแบ่งกลางอันนี้ออกมาเห็นไหมที่ครูแบ่งให้เรียบร้อยตัวอย่างของครูเนี่ย มีหนึ่งตัวอย่างเห็นไหม เห็นไหมครับตัวอย่างของครูแบ่งครึ่งแล้ว นะอีกด้านหนึ่งเป็นจริยธรรมอีกด้านหนึ่งเป็นคุณธรรม โดยใช้ ใบความรู้ในหน้า7เนี่ย ในหน้า7ที่มีความซื่อสัตย์มีความตรงต่อเวลา มีความระเบียบวินัยอะไรพวกเนี้ย พวกนี้เป็นจริยธรรมหรือคุณธรรม เข้าใจไหมครับนะโดยจำแนกความหมายของมันออกมา เอาเหมือนคุยละถ้าตีใส่กรอบสี่เหลี่ยมนี้ ถ้าเป็นอันนี้สมมติว่าตัวอย่างของครูแล้วครับคุณธรรมของครูก็คือความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบมันมีอะไรบ้างอ่ะ ความรับผิดชอบรายละเอียดมีอะไรบ้างดูดิความรับผิดชอบ มีความรับผิดชอบ รับผิดชอบต่อหน้าที่ ที่ได้รับมอบหมาย ยอมรับ ข้อผิดพลาด นะครับ ความรับผิดชอบต่อหน้าที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ที่รับมอบหมายยอมรับข้อผิดพลาด ในการทำงาน รับฟังคำแนะนำหรือคำ ทักเตือนของผู้อื่น นะครับความหมายใส่ไปนะครับนะ ความหมายก็ความรับผิดชอบก็ใส่ไป ข้อ2อะไรข้อ3อะไร4อะไรมีทั้งหมด9ข้อ เนี่ย9อันเนี่ยเธอก็มาจำแนกเลยว่า ถ้าเธอสังเกตดู ในหนังสือครูจะ มีสีแดงกับสีน้ำเงินสังเกตดูเองแล้วกันไม่บอก จำแนกได้นะครับส่วนความหมาย มันอยู่ในหน้านี้ นี่ เนี่ย คุณธรรมหมายถึงอะไร เห็นไหมจริยธรรมหมายถึงอะไร เห็นยัง แล้วก็มาจำแนกหน้านี้ นี่เก้าข้อนี้ ส่งใน ใบงานที่หนึ่งแบบนี้ นะครับคะแนนทั้งหมด20คะแนนนะครับ นะทำให้ดีทำให้สวยทำให้ แต่งให้สวยนะครับทำให้ดี การเขียนลายมือให้สวย นะครับ20คะแนนส่วนในการส่งนั้นครับ ให้ส่ง นะครับในวัน อังคาร ก็ได้ วันศุกร์ ก็ได้นะครับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึงบ่ายโมงตรง นะครับครูจะรออยู่ที่หน้าห้องครูทำได้คะแนนเลยนะครับใครมาส่งให้คะแนนเลย นะครับอย่านะครับอย่ารอทำให้นานๆนะครับเพราะว่าเธอสามารถเปิดได้ทั้งหมด9ฉบับเลยในครั้งเดียวก็ค่อยทำไปเรื่อยอาทิตย์นี้ทำฉบับที่1อาทิตย์ที่2ฉบับที่2ทำไปเรื่อยๆนะครับ นะ เนื่องจากว่าใบงานของเรามี9ฉบับนะครับใครไม่เข้าใจก็ ติดต่อครูได้นะครับเบอร์โทรครูนะครับ 098 601 8448 นะครับมาส่ง การส่งงานบอกแล้วนะครับส่งวันอังคารและวันศุกร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาของทุกวันนะครับนะของ2วันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอจบ การเรียนการสอนวิชากท ฉบับแรกแล้วครับสวัสดีครับ